พี่แบงค์
มาตามเขามา
แบงค์พี่จ๊อบมาเนี่ยมาสั้น
เอนจินเอนจินไปสั้น
ไป
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่กดสองคนว่ะ
โอ้ยเดี๋ยวเนี่ยไม่ซี่เอ้ย
โอเคนะผม
มาปั๊มมีหัวเลยอะ
เลย
เดี๋ยวเขาดูพระนเรศวรดีกว่า อืม ตายเกลี้ยงครับ
โอ้กากทุ่ง
ตาย
พระนเรศวร
ไหม โอ้ดูดิแคนมันไม่มีใครตายเลยอะพี่แคนเราไม่เลยตาย
พระนเรศวรระวังว่าพระนเรศวรโดนเก็บยุทธหัตถีเว้ย
แพ้แน่เลย คนมันน้อยกว่าแต่เราแพ้ได้ไงวะ
ตายอยู่เหรอ
หรือว่ามันหัวเก่งกว่า
อ๋อ เออก็ไอ้นั่นมันแม่นไม่ใช่หรอแบงค์ลืมไปแล้วเหรอไอ้เฮดช็อตอะ
เออ ไอสองบ้างหัว
มาแล้วพี่ต้า
หัวอยากเก่ง เฮ้ยต้องวางระเบิดเลยไม่งั้นทีมเราก็แพ้อยู่ดีอ่ะ
เออ
ไปเอาคิดมาให้พี่ไวๆเลยมา
ฝั่งเหมือนเดิมดิ
ไอ้คิด
เขาไปสั้นเขาสั้น
ไม่เอาไม่เอา
อ้าว ไป อ้าว
เอา ระเบิดใครปาบักอีกเนี่ย
บอสเอนจอยลงมานี่อ่ะ
มีบังมีสาม
ต้องไปจริงเพราะตรงนู้นไปหมดเลย
อย่าเพิ่งไปพี่ก๊อฟ
เสียงพี่เหมือนพูด
ยาวดันยาวดัน
เด็กเลยอ่ะ
เพราะว่า
พี่อยู่ปหรือมเนี่ยผมอยากรู้
เฮ้ยมาแล้วเอบอล โอ้ รู้อะไรวะ มันมันมันรู้เหมือนเซียนมา
Headshot.
แต่เขาต้องใช้ ครั้งนี้เฮ้ยวอลแคนเขาต้องใช้ โอ เอ แล้ว ไม่ได้
พี่บอกว่าให้ยาวยาวดันดิเมื่อกี้ทำไมยาวไม่ดันอ่ะ ปาระเบิดควันให้แล้วไม่ไม่ดัน
ใครอยู่บนหรือว่าใครอยู่ใกล้สั้นนี่ไปสั้นใช่ ปะใคร
Bomb has been planted.
หลังหลัง
อ๋อ อันเขาต้องไปยาว
มันอยู่หลัง
แพ้แล้ว
ได้เนอะ
เออ
เออะไรหรอกไอ้เขารู้กันเป็นชาติแล้ว เอ้ยนี่มันยศสี่เองนะ ยิงไม่ได้นี่ สองศูนย์ละ
Bomb defused.
สั้นหมดเลยรอบเนี้ย
Mission failed.
สั้นหมดเลย
สั้นนะ สั้นหมด
มากองทัพไป
สั้นหมด สั้นหมดอ่าเอนจินมา
พี่ป้าปาไปพี่
เอนจินมา
ปาเข้าไปบักเลย
มา ดูหลังให้ด้ เอนจิน เอ้ยกูกู
ไปไปเข้ากลางเข้ากลาง เข้ากลางเดี๋ยวพี่ดูแท่นให้เข้ากลางเข้ากลาง
แท่นแท่น แท่น
เอบนเอบน เอาบีไปเลย
เขาโดดแท่นไหมเขาควรโดดแท่นไหม
เข้าบีเข้าบีมา
เขาควรโดดแท่นไหม
ลงไปมีตัวหนึ่งล่างระวังด้วย
เขาจะโดดแท่นใช่ไหมปกป้อง
เดินเข้าบีมาเดินเข้าบี มา
Bomb has been planted.
บีนะ
เอาบีเอาบี
เขาจะพิมพ์อะไรหาพี่อย่าพิมพ์ดิ
ไหนวะ
ตกใจ
ตายแล้ว ปอปอมอง
โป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 
ปอมอง
มันกูแล้วนะไอเอนจินทำไมวะ
โอมอง
ป้องถ่ายเลยป้อง
Bomb defused.
เข้าบีเหมือนเดิมเข้าบีเหมือนเดิม
Mission failed.
อะไรวะเล่นแคนแมทยังจะเจอโปรอีกหรือ
Okay, let's go.
เบ เอ้ย โอ้ยเจ็บ
มันมีบั๊กปาระเบิดเนี่ยทีมนู้นน่ะ
ปาระเบิด แม่ตายคนแรกเลยนะครับ
ใครจะ
เขาว่าแคนตรงข้าม
นี้วะ
เพราะว่าเขาว่าแคนตรงข้ามโบหัวหรือไม่ก็โป โปมอง
ผมได้คนนี้โหลดแท่นเลยพี่ไอซ์เนี่ย
โบหัวโปมอง โบ แล้วหัวโปมองแน่เลย
Bomb has been planted.
เขาอะ
เร็วดีกู้แล้ว
อ๋อแหละ
Bomb defused.
อะไรวะโปขั้นเทพเลยอะ
Mission fail. Okay, let's go.
ใครจะสู้ได้วะโป
ไปเลยเข้าเข้าเข้าเลยเข้าเลย
เร็วให้ไว
โอ้
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
ไปเลยไปเลยดักหน้าต่อไปดัน ดัน
Double kill.
ดันต่อ
โอ้ยเมื่อกี้โคตรเถื่อนอ่ะใช้ระเบิดปาไปแม็กคิวเลยว่ะ สามตัวรวด
ดันไปดัน เขาอยู่กับพี่ต้านะ
แพ้นี่ไม่รู้จะว่าไงละ
Triple kill.
จบแล้วจบแล้วอีกตัวเดียว
อีกตัวเดียว
ใช้แผ่นนี้ตลอดนะใช้แผ่นนี้ตลอด
Bomb has been planted.
เแบบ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  อยู่ไหน
เบะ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 
เดี๋ยวกำลังไป ใจเย็นๆ
รีบๆมาเออไม่ต้องละ
Chain killer.
โอ้ป้องล้าเดี๋ยวป้อง
All right, let's move out.
สั้น บ้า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 อย่ามัวแต่เล่นปืนบ้าบ้าบ้า อ่าบ้าบ้าบ้า โอ้ยระวังเด้อ
ในบีมีเชแท็กในบีมีเชแท็ก
ช่วยแล้ว
บีบักมีหนึ่งบีบักมีหนึ่ง
Bomb has been planted.
ฝาแป้งมาหลบก่อนฝาแป้ง เดี๋ยวไปกล่องเดี๋ยวไปกล่อง
เฮ้ยพี่พี่
ที่มีดิที่มี
รอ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  รอรอ
มันอยู่ไหนอ่ะ
รอรอรอมันเข้ารอมัน บอกว่ารอมันเข้า
โอ้
พี่บอกว่ารอมันเข้า
แพ้
มันโปรมันรู้ว่าเรามาทางไหน ชนะวินนี้ชนะวินนี้ชนะ
What the fuck บูม
Bomb exploded.
เมื่อกี้ผมพูดอะไรเลย What the fuck บูม
Mission success. All right, let's move out.
เปล่า
รีบๆไป standby เลย
ไปยาวหมดเลยนะ
ปาสวนให้พี่ปาสวนให้เร็วเร็วเร็ว
ให้ไปยาวหมดอ้าวระเบิดครับ
เข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย
โอ้โหนี่มันมาเป็นทัพชัด
มันมาเป็นทับเลยว่ะ
ๆน้องตาย
Double kill.
บีบักบีบัก
สวยสวย
สวยเลย
โอ้ยเอาให้ได้
ต้องหมด nice shot
ซ้ำเข้าแท่นซ้ำเข้าแท่น
nice shot
Okay, let's go.
ต่อลงแค่นะ ไป
ไว้ติดใจอักมากที่สุดเลยนะ
ไป ไป ไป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 
มากันสิ
ไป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 เดี๋ยวคุ้มกันใให้เพื่อน เอ้ยไม่ใช่แล้ว เดี๋ยวคุ้มกันให้พี่จ๊อบ เห็นยินด้วย
Bomb has been planted.
โอ้ยต้องไปดูจุดแล้ว ตายแล้ว
Helmet protection. Double kill.
ใครตายวะ
กลางกลางกลางหลังหลังหลัง
เขาเข้าไปในห้องนะ เขาว่าแผ่นนี้ work อ่ะ มาเป็นท้าบ่าเขาว่าดีนะ ได้เดี๋ยวเขาไป
Triple kill.
โอ้ไม่น่าปาเลย
สี่ท่าแล้วสี่ท่าแล้ว
ไม่น่าปาเลย เฮ้ยทีมเราเริ่มได้เปรียบแล้วเอ้ยยังยัง
เอาให้เอาเอาให้
Let's go.
ไปด้าน ไปเลย
แท่น
โดดแท่น ลงแท่น เอนจินอ่ะไม่มา มามามาเดี๋ยวคุ้มกันให้ด้วย ตาย ตายคู่เลยลูก อ้าวแค่นี้เราแพ้ปั๊บเราจบเลยนะ เราจบเลยนะ โอ้ยปอ โอครับ
เล่นเอาพี่
Blue team win.